เดือนสิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ เตรียมพบกับรายการ สพม กทหนึ่ง ครูสอนดี วิถีใหม่ วิถีคุณภาพ วิถีนวัตกรรม รายการที่จะพาทุกท่านไปร่วมค้นหา ครูจากสถานศึกษาในสังกัด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากรุงเทพมหานคร เขตหนึ่ง เพื่อนำเสนอวิถีชีวิต วิธีการ เทคนิค นวัตกรรม สำหรับการจัดการเรียนรู้ เพื่อส่งเสริม และพัฒนาคุณภาพของผู้เรียนในทุกมิติ หก สิงหาคม พบกับครูสรัน จันแก้ว กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ โรงเรียนสตรีวิทยา ยี่สิบ สิงหาคม พบกับครูกิติกร พนัส และครูอนุสิทธิ์ มูลประมุข กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ โรงเรียนทวีทาพิเศษ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม พบกับครูธัญมน นวลชม กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โรงเรียนสันติราษฎร์วิทยาลัย อำนวยการผลิตโดย ดรนิยม ไผ่โสภา ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากรุงเทพมหานครเขตหนึ่ง แล้วพบกันนะครับ